อยากตายป่ะ
ไม่อยากครับ
พอไอ้ แม่ แม่สาใจเปล่า
ไม่มีนะครับพี่
สาใจเปล่า
ไม่มี
สาใจเปล่า ใช่เปล่า ใช่ผู้แม่เนี่ยใช่ผู้แม่แล้วพี่
ไม่ใช่หนูสาบาน หนูสาบานเลยนะพี่หนูไม่ใช่
สับมา
ยัง เฮ้ยหยุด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 
ออกทางเลี่ยงเมืองครับ
ขึ้นมา โดนไหม ซ้ายหรือขวา ไป ย้อนสอน ย้อนสอนย้อนสอนมุ่งหน้าไปทางท่าน้ำเลย ไปเอาของมันพกอาวุธ
ไปทางไปทาง
บางทีของแรงเสริมด่วน วิ่งหนีวิ่งหนีออกปากซอยของ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ